Weekly Navy ดูดวงรายสัปดาห์ประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำนายดวงประจำสัปดาห์ที่ สี่ ของเดือนสิงหาคม ของคนเกิดวันจันทร์ โดยอาจารย์เน Naviforsuccess ก่อนอื่น ขอให้ความรู้เรื่องการนับวันก่อนนะคะ ทางโหราศาสตร์ไทยเรานับวันตามจันทรคติ คือนับจากพระอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาถึงจะเป็นวันใหม่ ดังนั้นท่านไหนเกิดหลังเที่ยงคืนแต่ยังไม่ถึง หกโมงเช้า ยังถือว่าเป็นวันก่อนหน้าอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ คือคนที่เกิดตั้งแต่ หกโมงเช้าของวันจันทร์จนถึงตีห้าห้าสิบเก้าของเช้าวันอังคาร หากท่านไหนไม่แน่ใจ สามารถพิมพ์สอบถามด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ คนเกิดวันจันทร์ สัปดาห์นี้เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างจะติดเพื่อน ใช้เวลากับเพื่อนฝูงค่อนข้างเยอะ เรียกว่าเพื่อนไปไหนคุณไปด้วย ถ้าหากคุณมีคนรักควรระวัง เพราะอาจทะเลาะกันเนื่องจากเพื่อนเป็นเหตุ นอกจากนี้อาจมีเพื่อนแอบชอบคุณก็ได้เช่นกัน โดยรวมแล้วความสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงยังราบรื่นดีไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นัก คนที่มีบุตรหลานคุณต้องระวังว่า คุณอาจจะจู้จี้กับพวกเขามากเกินไป จนทำให้พวกเขาอึดอัด และรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยเข้าใจพวกเขาเลย หากมีโอกาสลองพูดคุยกับพวกเขาถึงความรู้สึกของพวกเขาบ้าง ก็จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นได้ ด้านการงาน ในช่วงอาทิตย์นี้ การงานจะมีปัญหาจุกจิกวุ่นวายอยู่ตลอด งานช่วงนี้หนักและอาจทำงานจนไม่ได้พัก ต้องระวังการหักโหมงานมากเกินไปอาจทำให้ประสิทธิภาพในเรื่องงานของคุณลดลง ควรหาเวลาพักผ่อนบ้าง นอกจากนี้คุณจะรู้สึกว่าเจ้านายจู้จี้จุกจิกกับคุณอย่างมาก อาจจะเรื่องมากหรือต้องการความเนียบในเรื่องงานสูงทำให้คุณเบื่อหน่าย ถ้าหากมีงานที่เกี่ยวกับเอกสารต้องระวังความผิดพลาดเอาไว้ด้วย คนที่ทำธุรกิจของตัวเองหรือเป็นคนทำงานอิสระ ระยะนี้คุณอาจมีปัญหากับลูกค้าได้เพราะลูกค้าจะค่อนข้างเรื่องมาก ดังนั้นต้องใช้ความอดทนสูง การติดต่อสื่อสารระวังผิดพลาดเรื่องการทำเอกสาร คนที่มีลูกน้องอย่าจุกจิกกับลูกน้องมากนัก เพราะอาจทำให้เบื่อหน่ายกันในระยะยาวได้ ด้านการเงินด้านโชคลาภการเสี่ยงโชค การเงินในระยะนี้จะเป็นลักษณะเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวา ถือว่ามีเข้ามาไม่ขาดมือ แต่ก็มีรายจ่ายที่ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกัน โดยรวมแล้วคุณจะสามารถหมุนเงินได้ทันแต่จะไม่มีเงินเหลือเก็บเลยนั่นเอง ควรระวังการใช้เงินของตัวคุณเองด้วย เพราะคุณอาจซื้อของฟุ่มเฟือยมากจนเกินไป ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องเงินมากนัก แต่ก็ไม่ควรประมาท จะมีโชคเรื่องการเงินเข้ามา จากความสามารถของตัวคุณเอง สำหรับช่วงนี้คนที่ทำธุรกิจของตัวเองอาจมีรายจ่ายจุกจิกเข้ามาเยอะ ทำให้คุณกังวลว่าจะหาเงินไม่ทัน จริงๆแล้วรายได้ที่เข้ามาเพียงพอ ที่จะทำให้คุณหมุนเงินในธุรกิจของคุณได้ เพียงแต่กำไรอาจจะเหลือไม่เยอะนัก ช่วงสัปดาห์นี้ยังไม่ค่อยมีโชคลาภเข้ามามากนัก แต่หากมีอาจเป็นการได้รับของฝากเล็กน้อยมากกว่า การเสี่ยงโชคในระยะนี้มีโอกาสได้บ้างแต่ไม่มาก ด้านความรัก คนโสดคุณอาจได้พบกับใครบางคนเข้ามา และรู้สึกว่าเขาช่างเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจมากทีเดียว แต่ต้องระวังไว้ด้วยว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนแบบที่คุณคิด หากคุณยังไม่รู้จักเขาดีพอ อย่าเพิ่งทุ่มเทหรือทุ่มความรู้สึกลงไปจะดีกว่า เพราะอาจมีเรื่องให้เสียใจทีหลังได้ สำหรับคนที่มีคู่รักแล้ว อย่าคาดหวังอะไรจากคนรักมากนัก เพราะเขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง อาอยากทำอะไรก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำ คนที่เพิ่งเริ่มคบกัน ความสัมพันธ์จะดูเหมือนจริงจังสุดๆ แต่ระยะยาวยังต้องดูไปก่อน หากแต่งงานแล้วจะถือว่าความสัมพันธ์ดีพอสมควร แต่คนรักอาจจุกจิกกับคุณจนน่ารำคาญได้ ด้านสุขภาพ ต้องระวังอาการป่วยจุกจิก แบบเป็นเป็นหายหาย โดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับบริเวณช่วงท้อง อาจเป็นพวกลำไส้หรือระบบขับถ่ายก็ได้เช่นกัน สำหรับคนที่เจ็บป่วยอยู่ ยังต้องดูแลให้ดีเพราะอาจจะยังไม่หายขาด แม้ว่าจะฟื้นตัวดีขึ้น แต่ก็มีโอกาสกลับมาป่วยได้อีก เกร็ดเคล็ดลับมงคล สีมงคลประจำตัวได้แก่ สีขาวสีเหลือง สีมงคลเสริมสุขภาพแข็งแรงความปลอดภัยได้แก่ สีชมพู สีมงคลเสริมเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจบารมี ได้แก่ สีเขียว สีสิริมงคลเสริมสง่าราศีโชคลาภมีเสน่ห์ ได้แก่ สีม่วงสีดำ สีมงคลเสริมความมั่นคงเรื่องทรัพย์สินเงินทอง ได้แก่ สีส้มสีแสด สีมงคลเสริมความขยันความรับผิดชอบความวิริยะอุตสาหะได้แก่ สีม่วงอ่อนสีเทา สีมงคลเสริมเรื่องการอุปการะผู้ใหญ่รักเมตตาอุปถัมภ์ ได้แก่ สีฟ้าสีน้ำเงิน สีอัปมงคลหรือสีที่ควรหลีกเลี่ยง ได้แก่ สีแดง ของที่เหมาะทำบุญเสริมดวง อาหาร น้ำเครื่องดื่ม ทำบุญออกโรงทาน ทำบุญชำระหนี้สงฆ์ชำระค่าน้ำค่าไฟ ทำบุญบริจาคมูลนิธิช่วยเหลือสตรี งดเว้นเนื้อสัตว์ใหญ่ แจกหนังสือธรรมะ พระประจำวันเกิดที่เป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาคือ พระพุทธรูปปางห้ามญาติ คาถาสวดบูชาพระประจำวันจันทร์ ชื่อคาถากระทู้เจ็ดแบก ท่องว่า อิรชาคตรสา สวดวันละสิบห้าจบ สวดบูชาเป็นประจำ จะทำให้เกิดสิริมงคลและเกิดโชคลาภแก่คุณ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องอาจารย์เน NaviforSuccess ด้วยนะคะ